ไม่สำคัญครับว่าคุณจะเจอคนแบบไหนนะครับสำคัญที่คุณรู้สึกกับตัวเองอย่างไรครับวางตัวแบบไหนมากกว่านะครับถ้าคุณไม่ได้เกียรติถ้าคุณไม่ให้เกียรติตัวเองครับก็ไม่แปลกครับที่คนอื่นจะไม่ให้เกียรติคุณนะถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรดีนะทุกคนก็จะมองข้ามเหมือนคุณไม่มีตัวตนนะครับถ้าคุณยังรักตัวเองไม่เป็นครับแล้วใครจะมาเติมเต็มความรักให้คุณได้ตลอดครับถ้าคุณไม่เมตตานะฮะตัวเองก่อนคุณจะเจอแต่คนที่คิดว่าคุณง่ายและก็โง่ครับถ้าคุณไม่รู้จักเลือกครับคุณจะไม่มีวันเจอคนที่คู่ควรกับคุณจริงๆนะครับถ้าคุณไม่ภูมิใจอะไรสักอย่างในชีวิตครับแน่นอนว่าคุณจะไม่มีทางทำให้ใครประทับใจได้ครับถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตคุณคืออะไรครับคุณก็ต้องเดินตามคนอื่นตลอดเวลานะครับคุณคือภาพสะท้อนครับความเป็นตัวของคุณเนี่ยเพราะว่าเขาจะตัดสินคุณจากการกระทำครับและทัศนคติที่คุณมีกับตัวเองครับฉะนั้นไม่สำคัญครับว่าคุณจะเจอคนแบบไหนครับสำคัญที่คุณรู้สึกกับตัวเองยังไงนะครับคุณจะมีคุณค่าในสายตาคนอื่นต้องเริ่มจากการทำตัวเองให้มีค่าครับแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาเช่นกันครับ